กราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมบุญจัดใส่ทองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาเอ่อ เมืองเก่านะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาตั้งแคมป์ที่ริมนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดต้นไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องตัดคลิปก่อนนะครับผม โอเคนะครับ เรามาทำการคราฟ ของที่จำเป็นก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวผมหาของที่จำเป็นก่อน อันนี้อะไรเนี่ย ที่มีไม้อีกอันหนึ่ง กวนตีนกูไหมเนี่ย เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจำสูตรไม่ค่อยได้นะ แคมป์มันครับไงวะ เออเหมือนเจอสิ่งของ อันนี้น่าจะเป็นของตกแต่ง โอ้ นี่ก็ได้อะ ตอนนี้นะครับผม ต้อง ตัดอันนี้นะครับผม ตัดไม้นะ เหมือนตอนนี้นะครับผมไม่มีไฟฉายอีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ก็ได้ มันขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นได้นะ โอเค ตอนนี้ก็ กลางคืนนี้มันมองยากมากเลย โอเค มาที่นี่ต่อ อุ๊ย อุ๊ย เข้าไปทำไม บังคับยังยากเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปหาของเลยนะ ไหนวะ เปลี่ยนเสื้อดีกว่า ตอนนี้ก็นะ จะเก็บไงวะ โอ้โห ของเยอะนะเนี่ย ยังไม่ต้องตั้งแคมป์ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมหาที่เก็บแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มีอะไรไม่รู้ จะกินอาหารก่อนนะครับ อันไหนวะ เพิ่มมาเยอะแล้วมั้ง ไม่ได้ แล้วก็รักษาตัวนะครับ อืม สำหรับคนที่เชื่อไม่เชื่อว่าผมเล่นในมือถือนะ ก็ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้นะ อันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ ซึ่งเล่นยากมาก ไอ้ที่ลื่นๆให้สเปคแรง นะครับผม ผมอยากเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่ชอบเสื้อผ้าตำรวจอะ เอาอะไรออกดี อันนี้ก็สูตรอะไรไม่รู้ ทิ้งแม่ง โอเค ก็ โอ้ เอาผ้ากูคืนมาเลย นี่ เฮ้ย เอาผ้ากูคืนมา รีเช็คแม่งเลยนะครับผม แล้วดูมัน มันจะสร้างปุ่มไอ้เหี้ยนี่มาทำไมไม่รู้ อี พี นี้ไม่มีอะไรมากนะ สำรวจแมป โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาที่เดิมแล้วนะ ซึ่ง ผมจะมาปลูก พวกข้าวโพดอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวหาของก่อนนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับผม เห็นเมล็ดไหมครับ คือมันจะมืดหน่อยนะ มันวางหรือยังวะนะ โอ้นี่วางแล้วนะ เอ่อ อันไหนดี ตรงเนี้ย ตรงไหนดีวะ มันใช้เวลาโตกี่วันน่ะ ตอนนี้เหมือนผมไม่มีไฟฉายเลยนะ ผมไม่มีไฟฉายนะตอนเนี้ย มืดก็มืดนะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนแมปแป๊บหนึ่ง ก็นะครับ ตะกี้นี้เกมมันหลุดนะครับผม ผมก็เลยเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ Unturned ในมือถือนะ ให้มันหลุดยากนะ เฮ้ย ง่ายนะครับผม เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ให้มันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง ก็นะครับ อี พี นี้ภารกิจของเราคือตามหาไฟฉายนะ โอ้โห ยังมืดเลย เดี๋ยวเราต้องตามหาไฟฉายให้ได้ก่อน ในบ้าน ในบ้านต้องมีแล้วแหละ เร็ว อยากได้ไฟฉาย พอทีหานี่ไม่มีนะ พอทีไม่หานี่โอ้โหเพียบเลย อันนี้อะไรเนี่ย มันคืออะไรอะ เสื้อ นี่ก็เสื้อ โอ้โห ทำไมเจอเสื้อบ่อยยังวะ เอ๊ะ ไฟฉายมันอยู่ตรงไหนวะ อยากได้ชิบหายเลย ไหนว่าไฟฉาย เจอแต่มีดอะ กินแม่งเลยนะ เอ้ย ไฟฉายมันไปไหนวะ ร้านค้าก็ไม่มีเนอะ ร้านอะไรเนี่ย ร้านยา ตอนนี้ผมไม่เจอไฟฉายเลยนะ โอ้โห โรงพักบ้านมึงไม่มีไฟฉายอ่ะ อันนี้โรงพักหรือออฟฟิศวะ อะไรอ่ะ ปืนตำรวจ โอ้โห อันนี้หมวกตำรวจ มันไม่มีไฟฉายให้เราเลย ขอไฟฉายหน่อย อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกฮะ เอ๊ะ เก็บมาเลย อะไรวะ อ๋อ จอบ แล้วเราก็นึกว่า อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย คนมันมองไม่เห็นอะ เก็บมั่วหมด กว่าจะเช้านะครับผม โอ้โห รอตั้งนานละ คราวนี้ก็หาได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วดูท่านผู้ชมดูปุ่มดิครับ ไฟเดี๋ยวไม่ใช่ไฟอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เอา ให้มันเล็กนี่หว่า เราต้องใช้นะครับ ไหน เรืองแสงได้ไหมเนี่ย เรืองแสงไม่ได้อีกนะ โอ้ย ชีวิตมึงไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอ้โห ปั่นจักรยานหาไฟฉายดีกว่า ตอนนี้ครับ เริ่มเช้าแล้วนะ เหมือนผมเห็นอะไรสักอย่างเลย ในงานก่อสร้างนะครับ นี่ อ๋อ ที่ปั่นไฟนี่หว่า ทิ้งแม่งเลย ไม่ใช้แล้ว โอ้ มันที่ปั่นไฟนี่ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะที่ปั่นไฟเนี่ย เฮ้ย ท่านผู้ชม กว่าจะเจอครับผม นี่ไง ไฟฉาย โอ้ คือแบบ ในเกมนี้ครับ ปืน no ไฟฉาย yes นะครับผม โอ้ โอ้โหไฟฉายมึง หายากซะด้วยมึง ต่อไปก็ ขอลาทุกท่านแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ เราได้เครื่องปั่นไฟมานะเดี๋ยว ก่อนจะลาเราต้องไปตั้งแคมป์ก่อน ก็นะครับ ได้จบไปแล้วนะครับผม สำหรับ เกม Unturned ตอนที่สี่นะครับ ก็ กว่าจะหาไฟฉาย ไฟฉายนะ ไม่ใช่ไฟฉายนะ ไฟฉาย ไปไหนเดียววะ โอ้โหย นี่นะครับ หน้าตาไฟฉายแล้วนะ อ่า อ่า นี่ครับ แล้วเราก็ได้เครื่องปั่นไฟมาด้วยนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีน้ำมันนะ เราก็เลยยังใส่ยังไม่ได้นะครับผม ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เย่โห ติดตามด้วย